เลย ว่า
แต่มันเลยมือเลยมั้ง
มันแม่นมันเลยหลายแล้วเลยโดดแล้วแต่วันที่ยี่สิบสองมีนา
แม่น มันเลยสิเขาเลยแล้ว
เมษา
เรามาหาเลาะครับ วัดอ้อมน้อย วัดอ้อมน้อย สมุทรสาคร เฮ้ย
กดได้ อ่า
แต่แม่นคลองนี่ใสเนี่ยโอ้ยคนหาปลาบ่น้อย
ว่าท่านพุทธะ
สมัยตะกี้ ใสน่าดูเลย
นี่ค่ะคุณพระพระหาหมอ
เขามาหาปลาดีเลย เอ้ย
อันนี้จมูกแน่นจมูก
เนี่ยนี่เห็นอย่างตีปลาเนี่ย ไปตีปลา
โอ้ ยืนร่มสวนกัน
มองนี่บ่น่ามาดอก เขาเฮ็ดแต่หม้องนั้นล่ะ เอารถหกล้อเข้ามาหยังนี่
จะมาไปได้บ่ มอไซค์ขนาดก็ไปบ่ได้
ต้องใส่ลงให้เด้บ่
เอาออกไปนี่บ่บ่ได้
มันบ่ทันถึงซอยนั่นแหม หม้องนี้ก็ได้ไปลงเหล็ก
อ้อม อ้อมไปใส่
เออ
อ้อมไปในซอยน้อยๆนั่นน่ะ
อ้อมพุ่น ไม่เออ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปหน้าโรงงานไอ้อิหยังก็ เจเล่อะ แถวเขาลงทุนอยู่ซอยนี้ตัวแม่นบ่ นี่นี่ซ้ายมือ
ไหน
เนี่ย น่าสิแม่น
อ้อไป บ้านพ่อใหญ่นั่น บ้านพ่อใหญ่อาจ
โอ้ เศร้าใจแทนประเทศไทย
แม่น
มีแต่พม่า
เหนื่อย
พม่ามาอยู่เมืองไทยอย่างอิสระ
เข้าไปอยู่ของเขาบ่ได้ เราไปอยู่บ้านเขาก็ ไปทางใดล่ะบัดนี้
เลี้ยวขวา มันเกียร์สองนี่
ที่อ้อมโลก ไปน้ำรถกระทาง
แซงเลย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  แซงเลยแซงเลย
รถกระทางนี่ก็ไปซอยเฮา หาซื้อแนวกินไปกินเลย
เออมันเป็นแนวเขียนอาราโบ
เออบ่แม่น ของคนนี่เฮา มันสิเข้าไปซอยนี่
อ๋อมันมีทางลัดอยู่
เข้ายาก โอ้ยแหลกเบิดแล้ว
โอ้ที่ผู้ใดว่ามัน ปล่อยล่างไว้
ทางอะไรเขาถมแล้วนะ
มาขออยู่ซะบ่ฮะ
ถมแล้ว
เที่ยงพอดี
โอ้สุดซอยนี่ก็แซ่บ
เที่ยงพอดีครับ
ทางไหนล่ะบัดนี้อยู่เขาจำบ่ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เขาจำบ่ได้เดิ
เลี้ยวซ้ายไปนำเขานี่แหละ
อย่ามาใกล้ข่อยเด้อ
ตรงไปพุ่นหมอง สุดทางแล้วก็เลี้ยวขวา
ห้องนี้เขาเฮ็ดเป็นอันนี้เบิดซั่น ห้องแถว
นี่นะเลี้ยวขวานี่
โอ้โอ้ยอย่ามาใกล้ข่อยเด้อพอ
ไป ตะกี้มันเป็น หมองล่างเขามาเลี้ยงไก่ทั้งหลังนี่แหละ อ่าทะลุโรงงานไปเลย
หือ
ออกไปเลยนั่น
เข้าไปใส่
ตรงไป
ถนนส่วนบุคคลไหม
ตรงไปเลยพูนออกไปพูน
ข้อยลืมแล้วตะกี้ข้อยก็มาเที่ยว
เนี่ยโรงเหล็กเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว
มันอยู่นี่เด่นบ่ตะกี้
แม่นนี่โรงเหล็ก
เออ
นี่แหละโรงงานเจเล่
เอ้า ของเขาของเขาได้
ว่ามันรอตั้งห่างไปโรงงานเขาก็อยู่ข้างใน มีแต่จักรยานพม่านี่โรงงานนี่รับพม่าหลายนี่ เนี่ยรถจักรยานพม่าทั้งนั้นเลย
หอม หอมขนมเจนี่ แต่ตะกี้ตะกี้ก็เลาะที่ก็งาน
นี่ล่ะมันก็รอตามคลองนี่ล่ะไป รถอีหยังก็พวกพวกอยู่ข้างหลัง
รถมอเตอร์ไซค์
เนี่ยคลองอ้อมน้อย ตอนเกียร์สอง ไปเบิ้ล โอ้มันอันนี้ไม่ตัวนี้ เฮ็ดเฉพาะหม้องนี้มั้งเนี่ย คนตั้งหน้าวัดที่เฮาเรียนมาบ่เฮ็ด โรงงานนะครับมีแต่โรงงานนะครับเนี่ย เฮ็ดลังเฮ็ด กระดาษ โอ้เขาเอามาหน่อยล็อกไว้ตัวนี้ สี่ห้าล็อก
เรียนมาเฮ็ดงาน
เขาไม่เฮ็ดดอก ลาคือกัน
ป้า ดูถูกดูแคลน
เอาตั้งแต่เด็ก สิบแปด ถึงสามสิบห้า
เขาค่าโรงงานเขาก็เอา
เกินนั้นเขาบ่เอา
เขาค่าโรงงานค่าโรงงานเขาก็เอา
โอ้จูน
ยังไม่จำได้วะ ตะกี้มันจะเป็นมุมตอบหมอบเนาะบ่ตะกี้เขาก็ลอกคือกันละมาหายหนึ่ง
โอ้ยข้อยเลาะประจำ ยังจำบ่ได้ภาษาโรงเรียน
อันนี้มันเปลี่ยนใหม่เบิดแล้ว
ป่าสาโรงเหล็ก โรงเหล็กก็สงสัยเซาเฮ็ดละห้าง แต่พอดีอาจเพิ่นนั่นเซาเฮ็ดอันไหนเฮาเขาห้างแม่นบ่
เออเออนี่แหละ
เขาเลยปล่อยร้างเลย
เออ ของคนจีนนะของ เด็กบ่มีคุณภาพวงแล้วมา
คนไต้หวัน เนี่ยเราอยู่นี่ติ
คนแล้วมา บ่พุ่น เขามาหาทำความสะอาดให้เขา ลกไป
ไปโรงงานโอโนโน
โอ้ยแดดมันเผาใหม่
อ๋อคลิปนี้ไว้สำนี้ครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้ว